คนที่ทำสมาธิเนี่ยคนที่นั่นเนี่ยมันอยากหนีจากความคิดมันเบื่อมันทุกข์ เพราะความคิดมันเยอะ ก็เลยไปทางสมาธิกัน
กับข้าวเสร็จแล้วนะ ข้าวท่านต้ม
มันทำได้แค่นั้นแหละสมัยพุทธกาลก็ทำได้กันเบื่อโลกเบื่อนู่นเบื่อนี่ มันจะมีทางไหนอะ ที่เราเดียดีกว่านั้นนะ การออกไปวิเวกไปอยู่เดียวๆใช่ไหม การทำสมาธิ ก็ทำให้ใจสงบ นั่นแหละเขาเรียกว่าหินทับหญ้า
ไข่ไปให้ท่านด้วย
มันก็ระงับได้ระดับหนึ่งแต่เราพอเราออกไปจะเผชิญชีวิตทางโลก มันก็ไม่สงบแล้ว
มีครัวเหรอ
มันก็ต้องมีผัสสะกระทบ
ต้มหม้ออะไรก็ได้หมดแล้วไง
นะฮะ
ต้มแค่มาม่าก็ตอกไข่ลงไปนะ
เพราะทุกคนอยากหนีจากความคิดเข้าใจว่าความคิดเป็นทุกข์ นะฮะ
ต้มมาม่าก็ตอกไข่ลงไปแค่นั้น
เราโชคดีที่เรามีความคิดความจำ ความรู้สึก มีรูปนามขันธ์ห้ามันเป็นบุญของเรานะฮะตาไม่บอดหูไม่หนวก ลิ้นปากไม่ใบ้ มันเป็นความโชคดีของมนุษย์เราเลยเราได้ประทานพรมาจากพ่อแม่เนี่ยได้เกิดมาเนี่ย ได้มีอะไรอวัยวะครบเนี่ย มันเป็นเรื่องเพราะคนเราที่เกิดมาเป็นมนุษย์ครั้งเดียวใช่ไหม เราไม่รู้ว่าชาติหน้าเราจะเกิดเป็นอะไรถ้ามันเกิดมาเป็นมนุษย์อีกมันก็ดีไง แล้วถ้าเกิดมาปั๊บเนี่ยขาด้วนเนี่ยโอ้โหแล้วมันไม่มีโอกาสแก้ตัวนะ ถูกไหม เกิดมา
กินตอนนั้น
ปากกึ่งเนี่ย
มันไปกินแค่
เป็นใบ้อะไม่มีโอกาสแก้ตัวเลย
มันไม่กินข้าวอยู่นะกินของหวาน
มันเป็นคนโชคดีของเราแล้วเนี่ย ที่เราจะ ทำให้เรา สามารถที่จะมีปัญญาได้อะครบอวัยวะ ทั้งหมดครบอะ
เอาไว้ในห้องไงไม่ไว้ใน
สมบูรณ์อะ
ไม่อาบน้ำให้มันขึ้นเตียงอยู่
นี่แหละ แต่เรา เบื่อความคิดแต่เราก็คิดไปอีกทางหนึ่ง เราคิดว่าความคิดเป็นทุกข์แต่เราก็คิดไปหาทางอีกทางหนึ่ง เราอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ของความคิดปรุงแต่งของรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณของความจำความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ทั้งนั้น เราพยายามเบื่ออารมณ์ตรงเนี้ย เราก็วนอยู่กับมันน่ะแล้วเราก็จะไปหาอารมณ์อย่างอื่นอารมณ์แบบสมาธิ สมาธิก็คืออารมณ์อารมณ์หนึ่งที่ละเอียด เพราะมันขังมันสาบเจ้ามโนไว้มันสะกด เพราะมโนมันสืบต่อทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจทางออกของมันประตูหกทวารทั้งหก ทวารทั้งห้าอะ แล้วประตูใจนี่เป็นประตูที่เปิดรับ อายตนะทั้งห้ารวมลงตรงนี้หมดเลย บีบคั้นอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นเจ้ามโนวิญญาณมันการสืบต่อเนี่ย นะ เนี่ยทางผัสสะ นะฮะการกระทบ บางทีก็ ทางใจ ทางจิตอะไร ออกมาทางจิตมันคายอาสวะออกมา บางทีไม่ต้องมีอะไรกระทบมันคายอาสวะออกมานะฮะ มันก็ไปตามเรื่องตามเรามันเป็นเหมือนรถยนต์มันเปรียบเสมือนรถยนต์ ไอ้เส้นทางของมันเนี่ยพวกอาสวะพวก อายตนะหรืออะไรแบบ เปรียบเสมือนพวกถนนและน้ำมันอย่างเงี้ย ให้มันไป นึกออกไหมฮะ พอเราไปปิดอย่างเงี้ยมันก็เหมือนรถไม่มีน้ำมัน ปิดหูปิดตา แล้วเราระงับมันไว้ด้วยการทรงมันไว้ด้วยการกำหนด การทำสมาธิบ้างการกำหนดไว้อยู่ที่ฐานของกายดูกายดูจิตอย่างเงี้ยเราระงับมันไว้ได้แค่นั้นแหละ เราไม่สามารถทำลายมันได้ นะฮะความหลงตรงเนี้ยเพราะฉะนั้นน่ะ มันจะต้องมีปัญญาชนิดหนึ่ง ปัญญาแบบไหนปัญญาจากผู้ที่เห็นแจ้ง ผู้ที่ท่าน เห็นเส้นทางมันต้องจะกำจัดมันยังไงตัวเนี้ยเท่านั้นเอง นี่แหละ เพราะฉะนั้นไอ้ ที่เขาทำกันอยู่เนี่ยเขาคิดว่าเขาเป็นครูบาอาจารย์กันนะ ผมบอกทุกคนน่ะหลงหมดเลยที่สอนกันอยู่ใน มันขัดแย้งในตัวเขาเองอยู่ผมฟังมาทุกอาจารย์ นะ อาจารย์ไหนก็ว่าเอ้ยอาจารย์นั้นน่ะดีนะพูดเหมือนอาจารย์เลย โอ้ท่าน ไม่ นั่นนะพอผมไปฟังเอ้าแม่งก็มีจุดตายอีก มันมีบางส่วน ที่มันยังมีความยึดมั่นถือมั่นอยู่อ่ะ มันเหมือนเทน้ำ แต่มีที่ค้างอ่ะมันไม่เทไหลลงไป น้ำไหลลงไปทีเดียวส่วนหนึ่งก็ไหลลงไปอยู่ส่วนหนึ่งค้างอยู่อ่ะ นึกออกไหมมันสะดุดอยู่ คนที่ยังเดินทางเส้นนี้มองไม่ออก เพราะว่าบางทีคำพูดเนี่ย คนจะไปติดในภาษา เชื่อในภาษาสมมุติที่เขาพูดเพราะภาษานี่มันจำมาจากไหนก็ได้ ใครพูดเก่งๆหน่อยก็ถือพูดเก่งๆเทศเพราะๆเทศดีๆหน่อย จำได้เยอะๆ ก็สามารถคนก็จะแห่แหนก็ไปฟัง นะ ลีลาท่าทาง ก็แค่นั้นเอง ก็เหมือนมีพระเยอะแยะทำไมมหาสมปองเทศคนชอบอ่ะ ถูกไหมล่ะ แค่นั้นเอง ผมเนี่ยผมบอกว่าผมสวนทั้งหมดคุณเปียกก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมเมื่อวานเราก็คุยกัน สิ่งที่เขาทำอ่ะสิ่ง ที่ความเชื่อผมสวนความเชื่อทั้งหมดเลย เพราะมันไม่ใช่ไงไอ้ตรงนั้นใครก็ทำได้ใช่ไหมผมอยากจะทำแบบนั้นก็ทำได้แต่ผมทำไม่ได้ไง เพราะผมไม่มีตัวตนในส่วนนั้นแล้ว แบบนั้นแล้วมันทำไม่ได้ มันสำรวมมันฝืนตัวเองมันไม่ใช่ความจริง แต่พวกนั้นน่ะมันสามารถทำได้ เพราะว่ามันไม่รู้ตัวว่าสิ่งที่มึงทำเนี่ย มึงหลอกตัวเองอยู่แล้วก็หลอกคนอื่น นะฮะ หลอกเพื่ออะไร เพื่อลาภสักการะ สรรเสริญ ยกยอปอปั้นคำสรรเสริญถ้าไม่มีใครสรรเสริญเหมือนผมเนี่ยทำคลิปพูดจาไม่เพราะเนี่ยโดนด่าโอ้โห ด่าไม่ใช่น้อยนะ จากนั้นก็เริ่มเข้ามาติดตามเข้ามาชม เข้ามาเข้าใจเห็นไหมไอ้พวกด่าเนี่ย ก็ค่อยๆคลายออกไปบางคนผมก็บล็อกมันไปบ้าง ไม่มีประโยชน์ไงพวกเนี้ยติดกรรม เพราะความไม่รู้ของเขาไง นึกไหมฮะเพราะ ครูบาอาจารย์มันเยอะ นั่นแหละ ทุกวันนี้ใครก็ตั้งตัวเป็นศาสดากันหมดนะเต็มไปหมดนะ รู้ขี้เป็ดขี้ไก่ ผมถึงเรียกมันพวกนี้ว่าคนโง่อยากสอนธรรมะ คนถ่อยที่ชอบก๊อปปี้ ชอบเอา ไปพูด อ้างว่าตัวเองสำเร็จคนพวกเนี้ย เนี่ย ไม่อายและอายต่อปาก จิตใจอ่ะ สิ่งที่ตัวเองพูดปดก็ไม่ผ่านแล้วมันจะเข้าหลักมรรคมรรคไม่มีแล้วข้อ นะ คนพวกนี้แค่ได้มารู้ ภูมิหลังของตัวเองเน่าเฟะขนาดไหนใช่ไหมเก็บไว้ไม่กล้ามาเปิดเผย ไอ้ที่ออกไปเนี่ย ไอ้ลูกศิษย์ พอเขาถามไม่กล้ามีใครกล้าพูดหรอกว่ามาจากผมเพราะมันกำลังโจมตีผมอยู่มันจะกล้าได้ไง เห็นไหมมันรู้อยู่เต็มอกอ่ะ มันอ้างอย่างสำนักนู้นสำนักนี้ มันไม่กล้าพูดว่าเมื่อก่อนมึงมากราบส้นตีนกู มึงจำได้ไหม มึงรักกูยิ่งกว่าพ่อแม่ของมึงอีก พวกมึงเนี่ยมันเลวไอ้พวกมึงมันคนเลว <laughs> เอามาอยู่ที่นี่ไม่พอ พวกเนี้ย ทำลาย สถานที่ที่อาจารย์ทำลายลูกศิษย์ที่มาอยู่ด้วยยุแยงตะแคงรั่ว ใครมาเอาเบอร์โทรหมด เที่ยวโทรไปสอนก็มึงจะสอนเหี้ยอะไรมึงสอนอะไรได้ พวกมึงเอาคำพูดกูไปทั้งนั้นแหละ เดี๋ยวไม่ให้เรารู้ในกลุ่มไม่สอน ไอ้พวกระยำพวกเนี้ย พอผมไม่สอนเนี่ยสอนแม่งสอนหาอะไรกลับมารู้ตัวอย่างเงี้ยมึงจะกลับมารู้หาพ่อมึงเหรอ ฮะ มันต้องกลับมารู้ตัวแล้วผมสอนผิดจากอาจารย์พอให้สอนอยากสอน มันคิดไปแล้วกลับมารู้ตัวอย่างเงี้ยมึงเอาของใครมาสอนมาเนี่ยแบบเนี้ย แต่เวลามันคิดเอง ฟังอาจารย์นี่ทุบโต๊ะผมแทบพัง เอ้ยเข้าใจหมด โดยเฉพาะไอ้พันธุรักษ์อ่ะ ปากดีๆหวาน ถ้าคนเมืองนอกเมืองนานี่โอ้ยจับเข้าล็อกตัวเองเลย กระเป๋าเดียวกันกับอาจารย์เนี่ย ไม่ต้องโอนบัญชีอาจารย์บัญชีพี่เอง เดี๋ยวพี่ป่วย เดี๋ยวโรคนู้นโรคนี้สักพักไปโผล่อยู่ร้านหวย หวยลงหวยลาว เนี่ยขี้เกียจ พูดจะยิ่งสาวไส้กากินเยอะ แต่ต่อหน้านี่ทำเป็นโอ้โห พี่ใหญ่ เลี้ยงคนนู้นคนนี้เอาเงินที่ไหนอ่ะอาจารย์ให้ทุกเดือนแต่ไม่รู้จักพอตอนแรกมาไม่เอาอะไรหรอก พ่อ เนี่ยมันจะดึง แล้วก็อาจารย์อย่าไปอย่างนี้ตอนมึงมาตอนแรกแต่ทำไมมึงไม่คิดเร็วซามแบบนี้ใช่ไหม พอมาพอเห็น ลูกศิษย์เข้ามาหาผมเยอะปัจจัยอาหารการกินแม่งสะพังเลย ผมนี่แม่งศิวลีเลยนะ
ลาบมากเลย
ของนู่นของนี่ลูกศิษย์ก็มาให้ ใช่ไหม บางทีไม่ถึงผมหรอกเอาเข้าบ้านตัวเองเข้า เฮ้ยของอาจารย์เยอะแล้ว เยอะก็ไม่เป็นไรก็ไปแจกคนอื่นสิ แจกชาวบ้านสิเตะเอาเข้าบ้านตัวเองใช่เหรอ โดยที่อาจารย์ไม่รู้อ่ะ เอาผมไปหากินไปอ้างอย่างนั้นอย่างนี้อาจารย์ท่านจะ นั่นอย่างนี้ท่านจะสร้างเขาก็โอนเงินเข้ามาในบัญชีมันนั่นแหละ เก็บเงียบ คนไหนก็ตามที่ไม่ส่ง บัญชีให้ผมนะส่งนี่ให้ผมเนี่ยผมไม่รู้หรอก แล้วก็คุยโทรคุยนู่นคนนี่อย่างนั้นจะไปสอนเขา ไอ้พวกนั้นก็ โอ้ยพวกติดกรรมด้วยกันไง เฮ้ยพูดดีจัง นะฮะ หาที่เกาะใหม่ไปเรื่อยๆเนี่ยคนคนเนี้ย เดี๋ยววันหนึ่ง สิ่งที่มันทำไปเนี่ยมันก็รู้เองเส้นทางสายนี้เดินยากนะถ้าไม่แข็งจริง ผมจะบอกสายธรรมเนี่ย ผมเดินเพราะคุณธรรมนะ ผมไม่เคยไปหลอกลวงใคร นะฮะ มีแต่คนมาใส่ร้ายผม หาว่า มาปลดล็อก หลอกให้เราไปปลดเที่ยอะไรมึงมาเอง กูไม่เคย บอกใครกูให้ไปหมดแล้วในคลิป อันนั้น จะมาให้ผมช่วย ถูกไหม มันใช่เหรอ ที่นู่นน่ะมึงไปทำมึงไปใส่นั่นน่ะมึงได้อะไร มาต้องให้มาเล่ามานั่งไล่ลั่งสอนมานั่งเคลียร์อะไรทุกสิ่งทุกอย่างรับพลังงานลบทุกสิ่งทุกอย่างเหนื่อยแล้วใครดูแล มาใช้หลักการง่ายๆคำพูดพล่อยๆกับผม เอาธรรมะมาหากินหากินหาอะไร กูให้มึงไปหมดแล้วในคลิปอ่ะพันกว่าคลิปอ่ะ อันนี้มันมานั่งคุยกันมานั่งช่วยกันตัวต่อตัวเว้ยแล้วกูเหนื่อยขนาดไหนเวลาลูกศิษย์ผมจะรู้เลยเวลาผมสอนธรรมะทั้งวันเสียงแหบเสียงแห้งข้าวไม่ได้กินด้วยผอม แต่คนละยำพวกเนี้ยมันไม่เคยมาเห็นผมไงความคิดของมันชั่ว ตัวเองมาแป๊บเดียวอยากบรรลุธรรม มีแต่ตัณหามา ป้าบันดีแกอยู่ทั้ง2 ปี แกถึงนั่น แกไม่เคยย่อท้อแกมั่นใจว่าของจริงแกก็เปิดใจรับวันหนึ่งก็ได้ เนาะ แล้วแกไม่บอกแวกไปฟังตรงนู้นตรงนี้แกไม่เอา ฟังอาจารย์อย่างเดียวมันแทงลงถึงจะยังไม่ถึงพริกถึงขิงแต่มันรู้ว่าใช่ มโนมันไม่เขว มันต้องการหลุดพ้น คนพวกนี้เร็ว พวกมึงจะเลี้ยงกูหรือไงกูบอก กูมีภาระเยอะแยะ กูทำเพื่อเลี้ยงชีพเว้ยกูทำเพื่อเอาตัวรอด เพื่อดูแลองค์กร ส่วนผมเนี่ยผมสบายผมไม่ ต้องถือตังก็ได้ผมไม่ได้สนใจอยู่แล้ว ยิ่งผมเป็นครูอาจารย์สอนธรรมะนะ ลูกศิษย์เขาก็ดูแลอยู่ แต่เรา ต้องทำภาระหลายๆอย่างนะมันยังไม่สำเร็จ เราก็ต้องทำไป การช่วยคนไม่ใช่เรื่องง่าย การชี้เรื่องพวกนี้ แล้วก็มีคนเดียวในโลกใบนี้ด้วย การทำแบบเนี้ย ใครจะทดลองทำเหมือนผมอ่ะไอ้ลูกศิษย์เลวอะไร ไอ้กระมวลไอ้แอนมันก็ทำไม่ได้ อยากไปตั้งตัวทำเหมือนผมน่ะพอเจอคุยไม่เข้า พอคุยไปแล้วเขาไม่เข้าใจทางความคิดอ่ะมันก็ปล่อยแล้วอยู่ที่นี่ก็มันก็โยนให้ผม โอ้ยยากอาจารย์นู่นนี่นั่น ก็พวกมึงจะเอาความพูดคำพูดของมึงให้เขาเข้าใจแล้วเขาก็ดีใจอย่างเงี้ยถึงจะเข้าทางพวกมึงมันไม่ใช่เรื่องแบบนี้ อยากจะทำเหมือนผมออกไป นู่นไปตั้งโพงตั้งผานมึงทำไม่ได้หรอก ไอ้เรื่องแบบเนี้ยอย่างนั้นคนก็เป็นเหมือนพระเจ้าหมดสิ เขาเกิดมาเพื่อสิ่งนั้น ทำได้แค่ก๊อปปี้ นะฮะ ทำไมผมถึงทำได้ผมเห็นเส้นทางมันทั้งหมด ผมเห็นวงจรมันทั้งหมด ผมถึงไล่ได้ แต่ก็ไม่ได้ 100% บางคนเหนียวคนเนี่ยต้องใช้เวลานานบางคนน่ะ เพราะฉะนั้นน่ะเราไปทำอะไรมาบ้างเยอะแยะ ถ้าสายปัญญามาเนี่ยฟังเนี่ย แล้ววางความอยากอ่ะ ไม่นาน นั่นเอง มันต้องอาศัยสมาธิในการฟังสงบเวลาอาจารย์ช่วย นะฮะ เพราะว่าตัวมโนมันเหนียวรั้นมันดึงอยู่ตลอด บางทีอ่ะมันไม่ฟังอาจารย์มันออกไปคิดเรื่องอื่นก็มี พอดึงมาฟังอาจารย์มันก็มาเข้ามาคิดตามอาจารย์เข้าไปประมวลต่อมันไม่ได้เป็นกลางไง ในเฉย ฟังแบบมีสติสัมปชัญญะ มันถึงจะนั่น บางทีฟังไปแล้วก็ เข้าไปข้างในก็มี พอเข้าไปข้างในก็แบบคุณอะเมื่อวานเนี่ย เกิดอุปทานขึ้นมา ไม่รู้ตัวในขณะนั้นน่ะมันบินอิวบิ้วไปกับอารมณ์เลยกับความรู้สึกเลย นั่นแหละ เพราะมันมโนอย่างพวกสวดพานยักษ์ใหญ่อะหรือพิธีกรรมอะไรพวกนั้นอะ พอมันสงบมากๆเขาพูดมันเข้าไปในอารมณ์นั้นอะ มันไม่รู้ตัวนะ อันนี้มันก็แสดงออกมาท่าทางบางคนก็ลุกขึ้นลำขึ้นฟ้อนอะผมเจอมาหมดแหละผมสอนธรรมะ บางทีเนี่ยผมเทศไปเนี่ยอยู่บ้านประตูที่หัวเราะกัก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 ขึ้นมาก็มี คนดีๆเนี่ยบางที แข็งอย่างนี้ก็มี ผมเจอมาหมด ข้างในอะมโนอะ เพราะทุกคนสะสมอะไรมาไม่เหมือนกันไง ทำร้ายจิตใจตัวเองเก็บกดมา ทุกอย่าง ผมมาเจอทุกเรื่อง พี่อัด คุณอัดคุณอะไรคุณวันใช่ไหม คุณวันเนี่ยโอ้โหขนาดขอขมาผมแล้วนี่ ยังหมั่นไส้ผมอยู่นะนั่งอยู่นะคุณจิ๊บก็นั่งอยู่ข้าง เก่งแท้ มันเก่งเอาสักทีดิมันเก่งจัง ผมก็นั่งขำๆเนี่ยเก่งแล้วทำไมอ่ะ เก่งอ่ะ จะลองไหมล่ะ เก่ง หันหน้าหนีพอผมขู่เลย บางทีสติก็มานะเนี่ยรู้ตัวก็รู้อยู่นะอาจารย์แต่มันห้ามไม่ได้ตัวเนี้ย สองคนในร่างเดียวอ่ะ
สไตล์ผมเป็น
ที่เราเห็นในหนังนี่มันมีจริงด้วยนะไอ้เรื่องแบบเนี้ยผมประสบมาแล้วนะ สามคุณจิ๊บ
ผมก็ประสบ
คุณวันนะ
เดี๋ยวจะเอามาปล่อยในบ้านบ้านน็อกดาวน์เจอแล้ว
เก่งจัง ขนาดนั่งอยู่เนี่ยเถียงอาจารย์เนี่ย ข้างในอ่ะตัวเนี้ย เนี่ยแต่ตัวเองก็รู้บางทีก็ อยู่เนี้ย ข้างในผมบอกอย่าเข้าไปกับมันสิพอไปเข้าไปกับมัน พูดกลับมาพูด พอสักพักมันตามความคิดตัวนั้นอ่ะหลงเข้าไปอีก อยู่
เหมือนผมเลย
พอผมดึงออกมาแค่นั้นสติกลับมาก็ปกติ นี่เหมือนกันเนี่ยวันนั้นอ่ะ จะร้องแล้วจะเสียงดังแล้ว ผมบอกอุ้ยอย่าเข้าไป
ร่างที่ป่วยอยู่เป็นเดือนเลยนะ ทุกคืนตอนนอนอ่ะจะเป็นอาการเหมือนแกเลย
คุณมนเนี่ย แต่ตอนนี้มีไหม ไม่มี ออกมาแล้ว
นี่ก็เหมือนกัน
มันขนาดปล่อยออกมานี่ มันยังไม่ยอมนะมันคิดว่ามันมีอะไรมากกว่านั้นมันจะเอา แกก็มันยังอยากอ่ะอาจารย์อยากเฮ้ยอย่าไปยุ่งกับมันเอาออกมามันจะจับไว้อ่ะ ไอ้ตัวมโนไม่ยอมปล่อยอ่ะ แล้วมันพยายามที่จะยื้ออะไรไว้อยู่ข้างลึกๆอ่ะเพราะเป็นยางเหนียวมากไอ้ตัวเนี้ย มันจะไม่ยอมปล่อยทั้งที่สติเราก็มานะไอ้ตัวนั้นเรารู้มันนะแต่ไอ้ตัวนั้นมันไม่ยอมปล่อยมันจะยึดไว้ตัวนี้มันไม่ยอมปล่อย ถ้ามันไม่ มันปล่อยปั๊บมันก็ไม่มีที่อยู่อาศัยไงมันจะหลุดวูบไปเลยไง มันไม่ยอม เดี๋ยวผมนึงไอ้ที่ปฏิบัติกันยังไม่รู้ไอ้รู้จักไอ้ตัวนี้หรอก ไอ้ตัวนี้เนี่ยมันโคตรโหดเลย บางทีมันปล่อยมาเดี๋ยวผมโมโห
บางคนเข้าใจว่าตัวเนี้ยเป็นแบบเขาเรียกอะไรเป็นพลังงานดีๆด้วยนะไปขอพรขอแบบอะไรประมาณเนี้ย
แม่ง ใช่ไอ้ธาตุรู้นี่แหละ
เออ
อย่าให้มันรู้แล้วกันเพราะธรรมะผมจะดักไปหมดเลย ดักทุกประตูอะ ที่จำที่เข้าใจไม่ใช่สักอย่าง ไอ้ตัวนี้มันเหวอไง เพราะมันก่อไม่ได้ก่อสัญญาไม่ได้อันนี้ก็ไม่ใช่อันนี้ไม่มันกลัวผม มันพยายามที่สาวพยายามที่ยื้อตลอดท่านอะไรนะอีกท่านหนึ่งอ่ะที่อยู่กับหลวงตานันอ่ะพระ
พี่ธนิน
โอ้โหมาหาผมนี่มันเตรียมตัวมาไว้เลยนั่งรถไฟมา เตรียมคำพูดมาหมดเลยพอมาถึงไม่ได้พูดสักอย่าง กอาจารย์อ่ะที่เตรียมมาไว้อ่ะ
เหมือนกันเลยเนาะ
แล้วทีเนี้ย พอมานั่งปั๊บผมบอกฟังผม โอ้มันไม่อยากฟังอาจารย์ไอ้ตัวนั้นมันวิ่งออกไปข้างนอกนู่น ผมบอกอย่าออกไปข้างนอกนะกลับมาดึงกลับมาปั๊บพอมาจะฟังผมปั๊บมันจะเข้ามาจับลมที่เคยทำอ่ะลมหายใจอ่ะมันจะไม่สนมันจะไม่ฟังผมไอ้ตัวเนี้ยทั้งสติแกก็มาที สติแกมาทีเพราะว่ามันจะดึงสติออกไปที่อื่นหมดแหละ สติมามันก็รู้จักเฮ้ยเนี่ยอาจารย์มันไม่ยอมฟังอาจารย์ตอนแรกยังไม่รู้ยังพูดไม่ได้ตอนหลุดนู่น ถึงพูดได้มันวิ่งไปนู่นแกพูดทีหลังไงแล้วมันก็วิ่งมาจับลมมันจะไม่ฟังอาจารย์พวกปล่อยทุกอย่าง ไอ้ลมก็ไม่ต้องจับ ฟังผมเนี่ย สักพักมันหล่นบุ๊บลงไปข้างในนู่น มันไปบีบ ลิ้นปีอ่ะ แกจุกเลยแกอู้อาจารย์เป็นไรเนี่ย โหจี๊ดจี๊ดอยู่ตรงเนี้ยไม่เป็นไรมันลงแล้วปล่อย ผมบอกปล่อยปล่อยไม่ต้องไปสนใจมันแกก็ยังเจ็บอยู่แล้วค่อยๆคลายออกคลายออกคลายออก คลายออกมันก็หายไป พอมันหายไป ตอนนี้เหมือนคนไม่คิดอะไรแล้วไปจับลมหายใจที่เนี้ยอุ้ยมันไม่เอาอาจารย์ ทีนี้แกเล่าให้ผมฟังโอ้ตอนนี้มัน รู้ตัวไปหมดเลย มันลงแต่มันยังไม่ได้ไปหมดแล้วมันต้องทำลายด้วยปัญญารอบของปัญญาต้องทำลายเพราะมันสามารถที่จะก่อมาอีกมันนอนมันสลบเฉยๆโดนน็อกอ่ะ เพราะมันยึดไม่ได้มันโดนล็อกไงมันแต่มันไม่ไปง่ายๆในตัวเนี้ย มันต้องระเบิดก่อรูปก่อนามไม่ได้อีกในตัวนี้แบบบุ๊บเข้าใจมันทีเดียวมันสว่างเลยอย่างนั้นอ่ะที่มันวูบวาบออกไปอ่ะ แล้วต้องเป็นปัญญาด้วยไอ้วูบวาบออกไปเนี่ยถ้าขนลุกขนชันยังไม่เป็นปัญญาเนี่ย มันก็ยังไม่ไปไม่หมด พวกนี้มันเป็นพลังงานบางอย่างที่มันสามารถก่อรูปได้หมดเลย แล้วทีเนี้ย ผมให้จับลมจับอะไรไม่เอาหมดเลย แกก็เล่าให้ฟังโอ้โหมันวิ่งไปนู่นไปนี่อาจารย์พูดอย่างมันไปคิดมันจะไม่ฟังอ่ะมันไปคิดเรื่องอื่นจะวิ่งไปออกไปหมด มันของผมแรงไง เพราะผมเล่นงานตัวนี้ตัวเดียว ไอ้มโนกรรมหรือมโนวิญญาณเนี่ยผมจะปลดล็อกตัวนี้อย่างเดียวเพราะฉะนั้นผมไม่มีธรรมะแบบพวกนั้นหรอก ที่เขาสอนกันอยู่เนี่ยตัวนี้เอาไปกินหมดอ่ะสูงสุดของมันก็คือความว่าง
ที่กินหมด
ผม นั่นแหละ
นั่นนะวางโลนะ
เนี่ย
โล
มันขังรู้ไว้นั่นแหละ มันบอกว่ารู้คืออิสระนะ นกอะ จริงๆมันต้องไม่มีรู้มันถึงอิสระ
ไม่มีรู้ไอ้ที่พวกรู้อยู่ด้วยรู้เนี่ยคือพุทธะอะไรเนี่ยเพราะรู้เพราะอะไรเนี่ย พุทธเจ้าสอนเรื่องรู้เนี่ยมึงหลงทั้งนั้นแหละมึงคากันตัวนี้หมดเลยมันจะไปตันที่ตัวเนี้ย แล้วถ้ามันคิดว่าใช่แล้วจบ จบเฮเลยมันจะคาอยู่แค่ตรงนั้นคามี เขาเรียกว่าคามี นะ
จะชัดเลย
เพราะมันสุดแค่รู้ตรงนั้นแหละ แต่มันไม่รู้ตัวเองแต่มันรู้ทุกอย่างแล้ว
ไม่ได้ ไปไม่ได้
มันไม่มีอะไรจะรู้แล้ว พอมีอะไรกระทบมันรู้จักมันก็ปัดออกมันก็รู้ว่างๆของมันอ่ะ มันรักษาตัวว่างๆของมันอ่ะนั่นแหละตัวอวิชชา ผมจะบอก ผมปลดตัวนี้ตัวเดียว ผมตามแกะรอยมันจนหมดเลยไอ้พวกรู้อยู่ว่างๆ ไม่มีอะไรนั่นน่ะ ทุกอย่างปฏิเสธน่ะ นั่นแหละไปคาไปตันที่ตัวนี้แล้วละทุกสิ่งออกเหลือตัวมันตัวเดียวอ่ะ เนี่ยแต่ตรงจริงๆแล้วมันไม่มีตัวนี้ทุกสิ่งมีหมดไม่มีการละ ไม่มีกิเลส ไอ้ มันพ้นจากภาษาไปเลยถ้ามันดับตัวนี้ได้ดับอุปทานตัวนี้ได้อะ ตัวมันแหละคือสมมุติบางๆอยู่ แล้วไอ้ตัวนี้อยาก ตัณหานี่เต็ม ตัณหาอัตตาอยากจะสอนอยากจะบอกคน จะเอาความจำของมันนี่แหละไปสอนบอกคน แล้วมันแรงดึงดูดกันไอ้คนพวกนี้ชอบติดไปได้บ่วงกรรมกันหมดคามีเหมือนกันไง พอมาก็คากันอยู่ตรงเนี้ย เพราะมันละเอียดมันหอมหวานในตรงเนี้ย พอมันได้รู้จักแล้วพอมันรู้จักมันไปต่อไม่ได้ไง ไอ้ตัวเนี้ย ก็เหมือนที่ผมบอกอะทางโลกอะมันยังมีทางธรรมใช่ไหมพอมาทางธรรมมันตันอยู่ตรงเนี้ยมันไปสุดได้แค่รู้นี่แหละ ทั้งหลายอะ ท่านผู้เจริญทั้งหลายเนี่ยอะ
ทางโลก อันนี้เป็น
ทางทำลายวิชาตัวนี้ไม่ได้ เขาคิดว่าเขารู้เนี่ยเข้าใจทั้งหมดเนี่ยศึกษามาเนี่ยโอ้ยมึงหลงเนื้อแหละ จะศึกษาหาอะไรศึกษามาตั้งแต่เด็กแล้ว ทำกับโลกกันเดียวกัน แค่มึงแบ่งเฉยๆ ไอ้ที่ศึกษามาทั้งหมดเนี่ย มันก็แค่ความจำความรู้ เด็กก็ศึกษามาเยอะๆมันก็รู้ธรรมะได้ ผู้ใหญ่ก็กราบมัน งั้นยังมีเชื่อมจิตแล้ว ผมเห็นแต่เชื่อมกล้วย เชื่อมกล้วยเชื่อมมัน5 นาที หาแม่งเชื่อมจิตน่าจะหวานนะ
เป็นเบาหวานกันหมดแล้วเพื่อนจิต
<laughs>
อาจารย์นี่
โอ้โหตั้งชื่อแม่งสวยหรูไอ้จิตเนี่ยกูจะเตะแม่งทิ้งทุกทีไอ้จิตเนี่ย ชอบกันเหลือเกิน สมมุติคำเนี้ย พอผมบอกจุงยิงจังแม่งไม่มีใครสนใจกับก้อนขี้หมาเดี๋ยวผมจะเอาก้อนขี้หมาเป็นที่สุดแห่งธรรม แม่งหลงกันหมด ยึดมั่นถือมั่น มันไม่กล้าอยู่บนผมไอ้คนพวกเนี้ย กลัวคนไม่ศรัทธา เพราะมันต้องการศรัทธาไงผมไม่ต้องการศรัทธา ผมบอกความจริงมาเล่า ใคร อยากปลดปล่อยแค่นั้นนะ
มันเป็นการที่รู้แล้วมันอธิบายอะไรไม่ได้เลยนะ
โอ้ย
รู้อย่างเดียว
มันพูดไปไม่ได้ไง
มันออกไม่ได้มันออกไม่ได้
มันเอาความรู้มาสอนกันไม่ได้ มันไม่มีความรู้แบบนั้นแล้ว ไอ้พวกนั้นพูดได้ดีกว่าอาจารย์วิทย์อีกไอ้คนหนึ่งมาคอมเมนต์ใช่ไหมมันก็ไม่พูดได้ดีสิ มีคนพูดได้ดีเยอะกว่ากูอีก ดีเยอะกว่ากู เยอะแยะ ผมไม่ได้พูดเรื่องอะไรนะผมกระแทกจิตใจพวกคุณให้คุณเห็นอารมณ์แค่นั้นเนี่ย ถึงไม่พูดดีไง ชอบอะไรที่มันพอใจถูกใจก็ไปเยอะแยะมีมโนฟู
มันเชื่อในสิ่งที่มันเห็นเชื่อในสิ่งที่มันได้ยิน มันก็จะมีหลากหลายมีทั้งละเอียดมีทั้งดีงามมีทั้งโอ้หลากหลายให้เลือกอ่ะ
ก็มันขัดแย้งไหมล่ะ
ถ้ามันเชื่อในสิ่งที่มีนะ แต่พระเจ้าไม่ได้ให้ยึดมั่นอะไร
ขัดแย้งไหมล่ะ เวลาสอนกันเนี่ยตามันสักแต่ไม่เห็นอย่าเชื่อในสิ่งที่เห็นหนุนมันพูดเป็นหมดเลยพวกเวรเนี่ย
ใช่อธิบายเป็นอย่างเป็นอย่างเลย
แต่การกระทำมันคนละอย่างคนละอย่าง เห็นไหมมันเอาความจำมาพูดแต่การกระทำมันคนละอย่าง เนี่ยอย่าเชื่อในสิ่งที่เห็นนะเนี่ย ไม่ใช่จริงๆแล้วเนี่ย เขาเรียกอะไรวะ
ฮะเงาะ
สปายเหรอ
เงาะเงาะกับส
เนี่ยจริงๆแล้วน่าเดชนะ ในเนี้ย
เออ
สองเหาะ
ข้างนอกไปแล้ว
นี่ถ้าถลกหนังหน้าออกเนี่ย
เป็นณเดชน์แล้วเนาะ
<laughs> โอเค